สวัสดีครับทุกคนและวันนี้ก็อยู่กับผมรีโอเว้ยนะครับผมและวันนี้จากที่เราเล่นอัปเดตเจ้า Lucky Block ไปนะคนดู Lucky Block จากแซมมี่นะคนดูจากที่เราเล่นอัปเดตไป ซึ่งวันนี้ผมจะเอาตัวที่โหดที่สุดมาไว้ในบ้านผมและฟิวชั่น ฮ่า ดูสิ ดูแต่ละสถานะที่ผมมี โอ้โห สถานะเต็มอ่ะ บอกเลยมานั้นเราก็เคลียร์ก่อนเลยมา ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์ก่อนนะ เพราะว่าผมจะเอาตัวที่โหดที่สุดมาไว้ในบ้านเรานั่นเอง เพราะว่าผมอ่าได้ฟาร์มมาแล้วตอนอัปเดตที่แล้วนะคนดูเออ
Okay.
อัปเดตที่แล้วเนี่ยแอดมินแจกตัวแบบกระจาดมากนะคนดูถ้าใครพลาดนี่คือพลาดเลยนะ บอกเลยนะคนดูเออ แต่อาทิตย์หน้าผมว่าน่าจะมีอีกนะคนดูมา แล้วดูตัวผม โอ้โห ตัวอย่างเยอะ โอ้โห สถานะเป็นล้าน โอ้โห สถานะเป็นล้านอ่ะคุณคุณผู้ชม โอ้โห ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าผมเอ่อถ้าผมเผลอ rebirth ไปเนี่ย เอ่อในกระเป๋าเนี่ยมันจะหายไปไหม brainrot ในกระเป๋าผมเนี่ยจะหายไปไหนคนดู เออ มา เอ่อ มาคนดูตอนนี้เราจะหาตัวที่โหดที่สุดก่อนนะคนดูเดี๋ยวผมจะคัดตัวที่โหดที่สุด เท่าที่จะโหด โหดของโหดไปได้แบบสลัดรัสเซียนะคนดู ซึ่งจะเป็นตัวนี้เลย มีกี่แสน ตัวนี้หกแสนเก้าเอ้ยโหดโหดอยู่สถานะเต็มอ่ะบอกเลยอ่า เราจำได้ว่าเราเอาห้าแสนขึ้นมาเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะเพราะว่าห้าแสนขึ้นมาเยอะเนี่ยน่าจะดีดีมากเลยแหละ ตัวแม่งโคตรดี อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ วางไว้ก่อน อุ้ยเจ็ดแสนเก้าโอ้โห ตัวระดับ god นะคนดูเจ็ดแสนเก้ามีหกสถานะ และอันนี้มีห้าสถานะ โอ้โห สถานะแม่งโคตรเยอะยกเว้นสถานะพี่น้องนะคนดู เรียกเกี้ยวเฮ้อไปเรื่อยละไปเรื่อยแล้วกูมาเรามาดูสถานะนี้โอ้โหสองแสนกว่าเองว่ะคนดูเราต้องหาตัวพวกตัว god นะตัว god มันจะ ตัว god มันจะแบบโหดนะคนดูพวกตัว god rainbow อะไรอย่างเงี้ยเรามีเนี่ยเสือ god rainbow ดูซิเสือ god rainbow สามสถานะจะเท่าไหร่โอ้โหเสือ god rainbow สามสถานะเจ็ดแสนเจ็ดแสนต่อวินาทีขนาดสามสถานะนะคนดูโอ้โห แม่งถ้ามีหลายสถานะผมไม่รู้จะคิดว่าอะไรละเอ้ยอันนี้หลายสถานะเลย ดูสิโอ้โหสองแสนกว่าโอ้โหหกสถานะเหมือนกันเก็บมาก่อน เอ่อเราจะเอาเป็นบ้านละกันบ้าน rainbow สถานะสามอันมาดูกันว่าบ้าน rainbow สถานะสามอันจะเป็นยังไงนะคนดูหุ้ยสามแสนสองอันนี้ได้อยู่ได้อยู่สามแสนสองอันนี้ช้างช้าง
Okay.
diamond อ่าสักสักหกสถานะมั้ง เออห้าสถานะหนึ่งแสนเจ็ดมันเหมือนจะไม่ค่อยเยอะนะคนดูเออแต่เนี่ย เยอะแน่นอนระดับกาแล็กซี่เป็น brainrot god มาดูกัน โอ้โหห้าแสนเก้าขนาดมีเจ็ดสถานะดิแม่งยังสู้ rainbow ไม่ได้เลยโอ้โห Rainbow Rainbow น่าจะตึงกว่านะ อันนี้เป็นระดับกาแล็กซี่ rainbow น่าจะโหดสุดนะ เท่าที่ผมไปดูมานะคนดู อันนี้คือได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งแสนสามกี่สถานะเจ็ดเจ็ดสถานะนะคนดู โอ้โห เราสถานะเยอะๆเนี่ยโคตรตึงนะคนดูเออ อันนี้หนึ่งแสนขนาดมีสถานะเดียวเนี่ยตัวบ้านเนี่ยเป็นตัว secret น่าจะเป็นตัว secret ที่โหดที่สุดนะตัวบ้าน ถ้าผมจำไม่ผิด นี่แล้วตัวคิตตันไง ผมมีตัวคิตตันอยู่ด้วยคิตตัน rainbow ดูซิจะเท่าไหร่ โอ้โหสี่หมื่นสองไว้ก่อนเลยนะคนดูสี่หมื่นสองนี่ไงตัวนี้ไงที่มันมาจากตรงนี้นะคนดูระดับ god มีห้าหกสถานะหรือเปล่าเนี่ย หุยหกสถานะแปดแสน หุยโคตรเยอะเลย แปดแสนว่ะคนดูมาแล้วก็ดินสอดินสอหกสถานะเอ้ยห้าสถานะมาดินสอสามแสนเองเหรอโอ้โหทำไมมันน้อยจังอะโอ้โหอ๋อมันเป็นแบบตัวธรรมดานะคนดูไม่ใช่ rainbow นะคนดูเออ อันนี้ hotspot hotspot ทองดูสิ hotspot ทองโอ้โหหนึ่งแสนเองขนาดเจ็ดสถานะอะเนี่ยอันนี้คือเท่าไหร่นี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 ่ตัวนี้โหดตัวนี้โหดแน่ตัวนี้มีหลายสถานะ นี่โอ้โหหนึ่งแสนกว่าโอ้โหอย่างน้อยเลยสถานะสถานะโคตรเยอะแต่แม่งตัวแม่งโอ้โหมาดูมังกรสิอันนี้หนึ่งแสนสามมีเจ็ดสถานะอุ้ยโหดโหดโหดอันนี้บ้านแบบกาแล็กซี่นะคนดูมาดูกันบ้านแบบกาแล็กซี่กี่โอ้โหแปดแปดหมื่นเองโอ้โหไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยแปดหมื่นเองโอ้โหนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เราดูไปแล้วไม่ใช่เหรอตัวนี้เท่าไหร่หนึ่งแสนหนึ่งแสนกว่า เสือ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 ล่ะเสือล่ะเสือล่ะ อุ้ยหนึ่งแสนแปด อันนี้ล่ะ อันนี้สถานะหนึ่งแสนสอง เฮ้ยนี่เสือเสือเสือน่าจะโหดนะคนดูเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เท่าไหร่สองแสนเก้าเออเอาไว้เอาไว้เลยสองแสนเก้าพวก rainbow น่าจะโหดนะคนดูพวก rainbow อ่ะโหด อันนี้ช้างสองสถานะดูสิช้างสองสถานะสองแสนหกหุย เยอะจัดขนาดสองสถานะเนี่ยแต่ว่ามันเป็น rainbow นะคนดูมันก็เลยดูเยอะนะคนดูเออมามามาเลยเราดูเสือเสือเสือ เฮ้ยไอ้นี่ไงข้างล่างมีจักรยานอยู่ มีจักรยานจักรยานจักรยานสามสถานะ จักรยานจะได้เท่าไหร่ สามแสนสอง เฮ้ยเยอะจัด เยอะจัด อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบ้านเอาบ้านออกก่อนอันนี้เท่าไหร่ หนึ่งแสนเอาบ้านกลับไว้เหมือนเดิมเลยเอาบ้านกลับไว้เหมือนเดิมเลยแม่งโอ้โหหนึ่งแสนมาอันนี้เป็นตัวที่โหดที่สุดเท่าที่ผมหามาได้ได้แล้วนะคนดูน่าจะแบบ โหดและโหดและโหดจริงอุ้ยอันนี้สามแสนกว่าอุ้ยจะหกสถานะดินสอสามแสนกว่าอ่า และอันนี้ก็อ่าสองแสนเก้าป่ะ เออมาสองแสนเก้า มาแล้ววัวเท่าไหร่วะวัวนี้เท่าไหร่วัวนี้เท่าไหร่เดี๋ยวดูระดับ diamond ด้วยระดับ diamond เรายังไม่เช็คนะจ๊ะคนดูเออมา อันนี้ช้างช้างหนึ่งแสนเจ็ดระดับ diamond เหมือนจะกากปะเออหนึ่งแสนแปดอุ้ยอันนี้ดีกว่าช้างอีกมังกรนะคนดู มังกรดีกว่าช้างอันนี้หนึ่งแสนห้า อันนี้ดีสอล่ะดีสอล่ะอุ้ยดีสอสี่แสน ไปดินสอสี่แสนเราต้องไว้ข้างล่างนะคนดู ไว้ข้างล่างเพื่อความสวยงามนี่เอาสองแสนออกมาก่อนเลย อ่าสี่แสนวางไว้แทนเลยมา สี่แสนวางไว้แทน สองแสนไปข้างบนไปข้างบนเลยข้างบนเลยไปเรียบร้อยมาแล้วก็ เออเอา นี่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 เจ้าลาวาสองสองแสนแปด สองแสนแปดโหดที่สุดแล้วปะ มาดูดิมันโหดที่สุดจริงไหมอันนี้หนึ่งแสนห้า อันนี้เท่าไหร่ล่ะอันนี้หนึ่งแสนเก้ามาแล้วอ่า ไม่มีอะไรละเอ้ยเสือสามสถานะอุ้ยหนึ่งแสนแปดนิดเดียวเอง อันนี้ล่ะ แปดแปดหมื่นแปดหมื่น แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบกว่าวินาทีเธอไปดูไม่ดูไม่ดีไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละคนดู <laughs> มาดูดิอุ้ยอันนี้ไว้ก่อนเลยไอ้เหี้ยวัวเนี่ยไว้ก่อนเลยโอ้โหนี่ดินสออุ้ยสองแสนห้า เท่ากันปะวะคนดู สองแสนห้าสองแสนห้า มันสองแสนห้านะคนดูสองแสนห้าเหรอมาดูซิสองแสนห้าอุ้ยอันนี้น่าจะหลายสถานะดูซิพาสปอร์ตโอ้โหพาสปอร์ตเจ็ดสถานะกูแม่งสู้ไม่ได้เลยโอ้โห สองแสนแปดอันนี้สองแสนแปดนะคนดู โอเคอันนี้น่าจะโหดที่สุดแล้วมาเดี๋ยวเราตามคอนเทนต์เลยดีกว่าเนาะหาตัวที่โหดที่สุดไปฟิวชั่นโอเคเลยผมจะหาตัวที่โหดที่สุดสำหรับ อ่า สำหรับที่ผมหามาได้นะตอนนี้นะคนดูคือจะเป็นแปดแสนเอามาก่อนเลยแปดแสน แล้วก็หกแสนเก้า เอ้ยหกแสนเก้าเออมันใช้สี่ตัวเนาะคนดูเจ็ดแสนเก้า แล้วก็เจ็ดแสนมาคนดูผมจะผสมแล้วนะคนดูคนดูลุ้นไปกับผมนะคนดูมาหนึ่งสองสามไป ผสมเลยนะคนดูผสมไปมามาดูกันว่าเราจะได้อะไรมาตัวที่โหดที่สุด เท่าที่ผมจะหามาได้ผสม ฟิวชั่นมาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไร มี banana มีอะไรอีกก็ไม่รู้เป็นตัวระดับอะไรก็ไม่รู้นะคนดู แต่ขอ rainbow ได้ไหม สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี rainbow มาคนดู ห้าล้านกว่ามาแล้วก็ บวก skip เวลาไปเลยคนดูผมไม่เสียดาย Robux ผมที่เติมมาหรอกเพื่อคนดูแล้วมาคนดูผมจะหลับตา นับหนึ่งสอง สาม ชิงได้อะไรคนดูไม่เอากล้วยนะเอ้ยไม่เอาไม่เอาอันแรกนะ เฮ้ยยัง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 ไม่รู้ว่าได้อะไรมาหนึ่งเราจะผมจะรับแล้วนะโดยการกด E หนึ่งสองสาม เฮ้ยได้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะดูดิดูดิ เข้า โอ้โห ผสมมาตั้งนาน เป็นสิบสถานะ รวมกันได้ตัว โอ จี เก้าแสนเจ็ดเอง โอ้โห ท้อแท้เลยว่ะคนดู โอ้โห คนดูก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เออ มันมันท้อแท้ มันท้อแท้เหลือเกินนะคนดู นะอันนี้รวมไปเล่นๆแล้วกัน มา โอ้โห โคตรท้อโคตรแท้เลยนะคนดู เออ อันนี้มังกรทองเหรอ มังกรทองบุรีรัมย์อ่ะ มังกรทอง เอาพาสปอร์ต เอา อันนี้นี่นี่นี่ อ่า เอาอะไรดีวะคนดู พาสปอร์ตทองแล้วกัน พาสปอร์ตทอง พาสปอร์ตทองไปผสมกับพาสปอร์ตทองนะคนดู มา
Okay.
ปุ๊บ จะได้ diamond แล้วก็มีกี่สถานะไม่รู้นะคนดู มา ไม่เป็นไรนะคนดู โอ้โห แต่ว่า อืม เสียดายเลยว่ะ มังกรทองเราได้เท่าไหร่วะ มังกรทองหกพันเก้าโอ้โห ไว้ก่อนเลย เก็บไว้ก่อนเลย โอ้โห โอ้โห กลุ่มขมับครับ คนดู โอ้โห กลุ่มขมับจัดเลยฮะ คนดู โอ้โห ไว้ไม่ไหวจริงนะคนดู โอ้โห ใครไหวไปก่อนเลยนะคนดู แต่ผมไม่ไหวนะคนดูตอนนี้ แม่ง โอ้โห มังกรลุง เอาดูสิ มังกรลุงแปดหมื่นบ้านลุงล่ะหนึ่งแสน อ่า พาสปอร์ตธรรมดาล่ะ หกหมื่นเก้า บ้านลาวา ติดสถานะสองสถานะ ไม่มีเฮียอะไรเลย เออ ดีเลิศ มา โอ้ อันนี้แปดหมื่นนิดเดียวเอง โอ้ มา ดูสิ อันนี้หนึ่งแสนแปดโอเค อันนี้น่าจะ น่าจะเยอะ สองแสนโอเค สองแสนโอเค สองแสนสองแสน พวก พวก พวกดินสอหรือว่าอะไรพวกเนี้ย ระดับ god เนี่ย มันจะได้เงินเยอะเนาะคนดู เออ มา โอ้ my god โอ้ my god มาดูลิกดีกว่า มาเราจะฟิลเราจะฟิลอีกรอบดีไหมวะคนดู ฟิลอีกรอบดีไหมเอ้ย เราฟิลไปแล้วนี่ เออ เราฟิลไปตรงนี้แล้วนี่ โอ้โห จบแล้ว มา เราซื้อ pickaxe ใหม่ด้วยดีกว่า ดูซิ pickaxe มีราคาเท่าไหร่บ้าง เรามีอยู่เจ็ดพันล้านนะคนดู มันต้องใช้ โอ้โห มันต้องใช้ หมื่นสี่พันล้าน โอ้โห เหมือนจะ เหมือนจะไอ้นี่ไม่ได้นะคนดู เออ มาสุ่มอันนี้ดิ สุ่มอันนี้ด้วย มา spin หนึ่ง มาสุ่ม spin hacker ไปเลย pirate spin จึ๊บเฮ้ย ได้กล่อง กล่อง pirate กล่อง pirate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วาย คอนเทนต์อีกแล้ว <laughs> คอนเทนต์อีกแล้ว <laughs> มาดิ มาดิ โอ้โห ของใหญ่ๆมา ดูดิ จะได้อะไร มา โอ้โห ได้ปลาฉลามเอามาทำไมวะ โอ้โห ถ้าปลาฉลามระดับ pirate อย่างกากเลยนะคนดูโอเคคนดูครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนเอ้ยประมาณเออประมาณนี้ไว้ก่อนนะคนดูเออหอมปากหอมคอนะคนดูฟิวชั่นหอมปากหอมคอถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับช่อง ลีโอเว้ยด้วยนะครับผมมุ่งสู่ หนึ่งพัน sub นะคนดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมผมทำมาให้ขนาดนี้แล้วเสี่ยงเอาเจ็ดสิบเก้า Robux และเสี่ยงเอาตัวที่มีราคาสูงที่สุดเพื่อที่จะมาได้ โอ จี ไอ้ห่านี่ เออแม่งเอ้ยกุมขมับเลย